สวัสดีครับที่เห็นนี้เป็น ไข่หอยเชอรี่ครับพอดี ไป เก็บเอาที่ในห้วยครับในห้วยมีค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ ทีนี้จะมาทดลอง อนุบาลดูครับว่าเราจะทำได้ไหม จะเป็นลูกให้ไหมเดี๋ยวเราจะเอาตะกร้าเนี่ยครับ ใส่ไว้ตรงน้ำนี่ครับ ตรงตะกร้านี้ลองดูครับ มีโครงการอยากจะ เอาหอยเชอรี่สีทองมาเลี้ยงครับแต่ว่า เบื้องต้นเราก็ต้อง ทดลองจาก เอาเนี่ยครับเอาไข่หอยตาม ห้วยธรรมชาติมาลองดูก่อนครับมาลองเลี้ยงดูก่อนครับ ว่าจะได้ผลไหมถ้าได้ผลแล้วค่อยขยับ ขยายต่อไปครับ อันนี้เป็นการเริ่มต้นเราก็ต้องเอาของที่แบบไม่ต้องลงทุนก่อนครับ บ่อนี้เราก็ทำไว้อยู่แล้วครับ เนี่ยครับ ได้ผักพายใหญ่มาจากในห้วยเหมือนกันครับเนี่ยแล้วก็มีสาหร่ายเนี่ยจะมาลงในน้ำครับ เนี่ยครับ ไอ้นี่มันก็เป็นหญ้าที่อยู่ในน้ำนะครับอยู่ในห้วย ไข่เชอรี่เขาจะไข่ตามเนี่ยครับไข่บนเนี้ย เมื่อเขาโตครับเราก็เอามาไว้ก่อนเลยครับเนี่ย ผมจะเอามาลงไว้ในบ่อนี้ครับ เนี่ยครับจะมาลงไว้ในบ่อนี้เนี่ยแหนแดงก็เป็นอาหารของเขาอย่างดีเลยครับ ทดลองดูก่อนครับทดลองดูก่อนเดี๋ยวจะหา บ่อซีเมนต์ครับมาไว้อนุบาลลูกเล็กอีกทีหนึ่งครับ พอเขาโตสักหน่อยก็เอามาลงในนี้ลงในบ่อนี้อีกทีหนึ่งครับ ครับตอนนี้ ทดลองก่อนครับขั้นอยู่ขั้น ในการทดลองต่อ ไม่ลองไม่รู้ครับถ้าได้ผลแล้วค่อยขยับขยายต่อไปครับ ครับ ลองหลายๆอย่างครับลองดูครับมีอีกบ่อหนึ่ง เนี่ยครับ เราจำลองเรียบร้อย เนี่ยครับลองรับไข่ อันนี้ไข่ครับลองเพาะไข่ดูครับ ว่าจะได้แค่ไหนครับ เราไปรุ้นกันครับ อยู่กลางแหนแดงเลย ผักพายก็ลงนู่นครับผักพาย